มาติดตามกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับ เมื่อคดี เก้าสิบแปด ศพได้เข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมแล้วจะต้องมีการเชิญผู้เกี่ยวข้องมาเบิกความนะครับทำให้เรื่องจริงนั้นเริ่มที่จะปรากฏต่อสายตาประชาชนนะครับและก็นำไปสู่การเปิดเผยตัวผู้สั่งการปราบปรามผู้ชุมนุมที่แท้จริงไปติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์ชกไม่มีมุม เรื่องยิ่งให้การยิ่งเห็นคนสั่งการ มีหลายคนที่ผ่านคดีปราบปรามประชาชนในอดีตบอกว่าการสอบสวนและไต่สวนคดี เก้าสิบแปด ศพในขณะนี้บรรยากาศคล้ายกับสมัยมีการดำเนินคดีกับจำเลยคดี หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า อย่างมาก อาจจะต่างตรงที่ตัวผู้ถูกกล่าวหาและจำเลยเป็นคนละฟากกัน แต่เนื้อหาสาระในการคลี่คลายคดีไม่ต่างกัน ที่ว่าตัวผู้ถูกกล่าวหาต่างกันก็คือคดี หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้น ฝ่ายที่ถูกจับและตกเป็นจำเลยคือ บรรดาผู้นำนักศึกษา ผู้นำในการชุมนุม ฝ่ายที่ถูกเขาล้อมฆ่ายังถูกจับกุมข้อหาร้ายแรงมากมาย คอมมิวนิสต์ กบฏ ล้มล้างสถาบัน ส่วนเหตุการณ์ เก้าสิบแปด ศพในวันนี้ ฝ่ายที่ถูกกล่าวหาคือผู้นำสอช ซึ่งเป็นฝ่ายสั่งปราบผู้ชุมนุม ส่วนที่ว่าเนื้อหาคล้ายกันก็เพราะเมื่อคดีเข้าสู่ขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม จะต้องมีการเบิกตัวผู้เกี่ยวข้องมาเบิกความ แล้วความจริงจะค่อยๆทยอยเปิดออกมาสู่สายตาประชาชน คดี หก ตุลานั้น แม้ว่าผู้นำนักศึกษาตกเป็นจำเลยแท้ๆ แต่ทนายฝ่ายจำเลยสามารถเรียกตัวเจ้าหน้าที่ในเหตุการณ์มาเบิกความต่อศาล การเบิกความนำไปสู่การเปิดตัวผู้สั่งการเป็นทอดๆ สุดท้ายผู้มีอำนาจต้องตัดสินใจยุติคดีก่อนที่ความลับในการสั่งปราบนักศึกษาประชาชนในธรรมศาสตร์จะโดนตีแผ่ ส่วนคดี เก้าสิบแปด ศพที่กำลังเข้มข้นในวันนี้ยังไม่ถึงกับมีใครตกเป็นผู้ต้องหา แต่จำเลยในสายตาประชาชนมีอยู่แล้ว ขณะเดียวกันในขั้นตอนการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง มีการเบิกตัวคนที่มีส่วนเกี่ยวพันกับปฏิบัติการทุกระดับมาให้การ เมื่อสื่อมวลชนนำมาถ่ายทอดสู่สาธารณะ ช่วยให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ความจริงอย่างแจ่มแจ้ง อย่างเช่น ผู้มาให้ปากคำอาจจะเบิกความอ้างว่าใช้แค่กระสุนซ้อมแค่ยิงขู่ นั่นก็ยิ่งทำให้ประชาชนได้รู้ความจริง เพราะทุกคนมีสิทธิ์ดูคลิปเหตุการณ์นั้น แล้วจะรู้ได้ทันทีว่าเบิกความจริงหรือไม่ ถ้าเบิกความไม่จริงก็แปลได้ว่าเหตุการณ์จริงนั้นตรงกันข้าม นอกจากเนื้อหาคำเบิกความช่วยให้สังคมกระจ่างแล้ว ยังจะนำไปสู่การเปิดตัวผู้สั่งการเป็นลำดับชั้น สุดท้ายผู้สั่งการสูงสุดย่อมหนีไม่พ้นความรับผิดชอบต่อ เก้าสิบแปด ศพ